สวัสดีค่ะทุกๆคน Nui Davis นะคะ สวัสดีจากฝั่งสหรัฐอเมริกาค่ะ ช่วงนี้นะคะ นุ้ยก็จะตื่นเช้า อายุเยอะก็ตื่นเช้ามากขึ้นนะคะ บางครั้งก็ตื่นตี 3แล้วก็หลับนะคะ บางครั้งก็ตื่นตี 4ตี 5นะคะ บางครั้งตื่นมาก็ไม่หลับเลยค่ะ พยายามข่มตาหลับก็ไม่หลับ อายุมากขึ้นก็ระบบฮอร์โมนต่างๆก็เปลี่ยนแปลงเนาะ นุ้ยมีโรคประจำตัวนะคะ ก็จะเป็นโรคภูมิแพ้เนาะ เป็นมาตั้งแต่เด็กๆแล้วนะคะ บางทีอากาศเปลี่ยนแปลงเนี่ยผื่นขึ้นเต็มตัวเลย ตอนที่อยู่ที่เท็กซัสนะคะ มีอาการแพ้มากๆค่ะ แพ้เกสรของต้นไม้นะคะ เรียกว่าต้นซีด้านะคะ พอย้ายมาอยู่รัฐจอร์เจียก็เป็นเหมือนเดิมค่ะ เพราะว่าพวกฝุ่นละอองเกสรจากต้นไม้เนี่ยเยอะมากๆนะคะ นุ้ยก็ต้องกินยาแก้แพ้ ยี่ห้อ Zyrtec นะคะ ฝาเขียวๆเนี่ยนะคะ ทุกวัน หลังจากตื่นนอนตอนเช้าเสร็จกินยาเรียบร้อยเข้าห้องน้ำนะคะ ล้างหน้าแปรงฟันก็จะมาชงกาแฟค่ะ เปิดดู YouTube นะคะ ดู Facebook นะคะ ชอบดูข่าวนะคะ แล้วก็ดูรายการโหนกระแสของคุณหนุ่มกรรชัยนะคะ บางทีก็จะดูช่อง YouTube เกี่ยวกับข่าวต่างๆที่เมืองไทยนะคะ อย่างเช่นข่าวจบคนไม่จบของคุณอั๋นสราวุธ แล้วก็ของพี่แขกนะคะ บางทีก็จะดูพวกช่องอาหารการกินนะคะ รีวิวร้านอาหารการท่องเที่ยวต่างๆนะคะ เผื่อว่าวางแผนกลับไทยเมื่อไหร่จะได้ไปเที่ยวเนาะ วันนี้ก็ได้ยินข่าวนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของกำนันนะคะ ยิงตำรวจนะคะ เป็นข่าวดังที่เมืองไทย ก็ฟังดูแล้วบางทีก็เหนื่อยนะคะ ละเหี่ยใจกับข่าวที่เมืองไทยเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นเนาะ ทุกที่นะคะ บนโลกนี้มันก็จะมีข่าวแบบนี้นะคะ ก็ไม่ต่างกันกับที่อเมริกานะคะ ตื่นมาก็กินกาแฟค่ะ รอสามีนะคะ สามีตื่นเช้าวันนี้นะคะ วันนี้สามีนุ้ยก็ออกไปซื้อของนะคะ ส่วนนุ้ยก็อยู่บ้านทำความสะอาดนะคะ บางทีก็ขี้เกียจออกไปซื้อของ สามีเนี่ยชอบซื้อมากนะคะ ไปที่โครเกอร์นะคะ บางทีนุ้ยไปกับสามีอ่ะ นุ้ยช้อปปิ้งเร็วนะคะ สามีก็ชอบเดินดูพวกของพวกอะไรแบบลดราคา แกก็จะชอบเทียบราคาอะไรเงี้ย แต่นุ้ยชอบซื้อของแล้วก็ซื้อไว บางครั้งสามีเขาก็ชอบไปคนเดียวนะคะ แกก็จะเดินดูเรื่อยๆนะคะ นุ้ยก็จะทำความสะอาดอยู่บ้าน บางทีวันหยุดนะคะ หยุด2วันนะคะ จันทร์อังคารเนี่ยก็อยากพักผ่อน ไม่ค่อยอยากออกไปไหนนะคะ แต่ถ้าออกไปเนี่ยก็ไปขับรถเล่นกันกับสามีนะ แล้ววันนี้นะคะ สามีก็กลับมาจากช้อปปิ้งแล้วนะคะ ก็ทำสลัดนะคะ สามีชอบกินสลัดนะคะ ใส่ผักเยอะมาก แล้วก็มีอะโวคาโดนะคะ ใส่ทุกสิ่งทุกอย่างลงไปเลยค่ะ สามีจะมีโรคประจำตัวเขาก็จะพยายามกินอาหารที่มีประโยชน์เป็นผักผลไม้ไม่กินเนื้อสัตว์นะคะ ช่วงนี้ ก็ดูแลกันไปนะคะ อยู่กัน2คน ไม่มีลูกนะคะ ดูแลกันไป แต่งงานกันมาก็จะ10ปีแล้วค่ะ นุ้ยกับสามีเนาะ บางทีนุ้ยป่วยนะคะ สามีก็ดูแลนุ้ยเป็นอย่างดีนะคะ เวลาสามีไม่สบายต้องไปโรงพยาบาลนุ้ยก็จะขับรถไปส่งสามีนะคะ ดูแลกันไปค่ะ วันไหนที่สามีเขามีนัดต้องไปหาหมอแล้วมันเป็นแบบ เขาเรียกว่าแกขับรถไม่ได้เจ็บขาอะไรเงี้ย นุ้ยก็จะลางานนะคะ ขับรถให้สามี นี่นะคะ สามีก็ใส่อะโวคาโดในสลัดนะคะ แล้วก็จะมีน้ำราดที่เป็นน้ำสลัด นี่แกใส่เต้าหู้ลงไปด้วยนะคะ เต้าหู้นี้นุ้ยก็หั่นหั่นหั่นนะคะ มันมาแบบชิ้นใหญ่ๆนุ้ยก็มาหั่นแล้วก็เอาไปจี่ในกระทะ แล้วก็ใส่ไว้ในตู้เย็นนะคะ สามีได้เก็บไว้กินนานๆเนาะ ช่วงที่นุ้ยเข้าครัวนะคะ ทุกครั้งนะคะ สามีก็จะเข้าครัวพร้อมกับนุ้ยเลยนะคะ บางทีเนี่ยห้องครัวก็มีขนาดที่มันก็ถือว่ากว้างสำหรับ2คนนะ ขนาดว่ากว้างแล้วก็ยังเดินชนกันไปมานะคะ <laughs> สนุกดีเหมือนกันค่ะชีวิตคู่นะคะ การที่จะเอาลูกเขามาเลี้ยงนะคะ อย่างเช่นแบบรับบุตรบุญธรรมมาหรือว่าไปอุปการะเด็กมาเนี่ย ไม่อยู่ในความคิดของนุ้ยกับสามีเลยนะคะ เพราะว่าตัวนุ้ยเองเนี่ยก็มีหลานที่อยู่ที่เมืองไทยนะคะ 3คนด้วยกันค่ะ หลานสาว2คนแล้วก็หลานชาย1คนเนี่ย การรับเด็กคนอื่นมาอุปการะดูแลเนี่ยก็จะไม่ได้อยู่ในความคิดเลย เพราะเราจะดูแลหลานของเรา3คนนะคะ เพราะว่านุ้ยไม่มีลูกเนาะ นุ้ยก็ดูแลหลานไปนะคะ ส่งเสียบ้างนะคะ ตามที่เราไหวนะคะ เพราะว่าเราไม่ได้อุ้มท้องเขามานะคะ เพราะว่าเราไม่ได้เป็นพ่อแม่เขาโดยตรงนะ ก็ให้พ่อแม่เขาดูแล อันไหนที่เรา support ได้เราก็ support นะคะ วันนี้นะคะ สามีนุ้ยก็จะใช้ตัวน้ำราดสลัดเป็นตัว Asian sesame เนาะ รสชาติคล้ายๆกับข้าวมันไก่ที่เป็นน้ำจิ้มนะ แต่ก็ไม่ได้เหมือนเป๊ะๆนะคะ ลองไปหาซื้อดูเนาะ ส่วนวันนี้นะคะ เราไป Costco กันมาก็ซื้อเป็นโปรตีนนะคะ 100% เวย์โปรตีนนะคะ 0% ค่ะน้ำตาล สามีต้องเพิ่มโปรตีน เพราะว่ากินแต่ไข่เงี้ยนะคะ ไข่ก็ไม่ได้กินไข่แดงนะคะ กินไข่ขาวซะเป็นส่วนใหญ่สามีก็อยากได้โปรตีนเพิ่มเนาะ ก็จะมาทำเป็นโปรตีนเชคนะ อันนี้เป็นเส้นขนมจีนค่ะ ที่นุ้ยซื้อมาจากร้านเอเชียนะคะ เป็นเส้นขนมจีนแห้ง นุ้ยก็จะมาต้ม เพราะว่าวันนี้จะกินตำแตงนะคะ แล้วก็จะใส่กุ้ง แล้วก็มีขนมจีนกินแกล้มกันนะคะ ต้มน้ำเดือดๆเลยค่ะ ใส่ขนมจีนไปประมาณ10นาทีเนาะ ก็คนๆๆนะคะ ถ้าไม่คนเนี่ยมันจะติดอยู่ทางด้านล่าง เสร็จแล้วนุ้ยก็จะเอาไป เทนะคะ เทน้ำร้อนออกแล้วก็ใส่ตะแกรงพักไว้ บางคนเขาก็จะจับเป็นเส้นขนมจีนนะคะ เป็นแบบจับๆเนาะ แต่ว่านุ้ยไม่ทำค่ะ ขี้เกียจ <laughs> ระหว่างนี้เราก็ล้างจานนะคะ จานนี้ก็จะเป็นพวกที่สามีเขาใช้ หลังจากที่ทำสลัดแล้วเนาะ นุ้ยก็มาล้างล้างล้างนะคะ ปกติเวลาสามีกินข้าวเสร็จนุ้ยก็จะบอกว่าให้เอาไว้ในซิงค์เลยไม่ต้องล้าง นุ้ยจะดูแลจัดการให้ <coughs> ขอโทษค่ะ <laughs> สำลักน้ำลายตัวเองนะคะ บางทีพากย์เสียงทุกคน อันไหนที่มันแบบหลุดไปบ้างอะไรไปบ้างนุ้ยก็ปล่อยผ่านนะ บางทีจะมาแก้ไขเนี่ยมันเหมือนแบบ กินเวลานะ มันไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะ ทุกคนบางทีพากย์เสียงก็บางคนคิดว่าง่ายก็ไม่ง่ายนะ ขี้เกียจลบก็ปล่อยยาวๆไปเลยแล้วกันเนาะ สำลักน้ำลายบ้างพูดผิดบ้างก็ถือว่าเป็นเรื่องธรรมดานะคะ <laughs> เนี่ยนะคะนุ้ยก็ล้างส้มนะคะ ส้มที่ซื้อมาก็เอามาล้างนะคะ ซิงค์ที่เปียกนุ้ยก็เช็ดเช็ดเช็ดนะคะ ล้างอยู่เนี่ยวนกันไปวันหยุดนะคะ ก็มีแค่ทำความสะอาดซื้อของล้างถ้วยล้างชามทำความสะอาดบ้านหมดเวลาค่ะ1วันในวันหยุดนุ้ยนะ ที่เห็นเขียวๆนี้ก็คือโหระพานะคะ ตัดมานะคะ ตัดยอด ยอดมันสูงมากนุ้ยเลยตัดมานะคะ แล้วก็ กะว่าจะใช้ใบมันทำกับข้าว ปรากฏว่าแช่ไปแช่มานะคะ รากงอกเนี่ยทุกคนงงมาก <laughs> รากงอกยาวเลยนะคะ เดี๋ยวนุ้ยจะเปลี่ยนน้ำ เดี๋ยวจะเอาไปปลูกเนาะ เพราะว่าเดี๋ยว ช่วงสัก2เดือน3เดือนข้างหน้านี้ก็จะเข้าสู่ เปลี่ยนฤดูเป็นอากาศหนาวนะคะ winter นะ เนี่ยนะคะ แช่ไว้ต่อค่ะ น่าจะตัดมาได้ประมาณเกือบ2อาทิตย์แล้วนะทุกคน แล้วก็สามีเด็ดใบไปทำกับข้าวใส่พาสต้า นุ้ยหุงข้าวเอาไว้นะคะวันนี้ ปกติหุงข้าวไว้แบบประมาณ3 cup นะคะ 3-4 cup หุงเสร็จนุ้ยก็พักเอาไว้ก่อน รอให้มันแบบเย็นนะคะ จะเอามาใส่ Tupperware แบบนี้นะคะ เป็นมื้อๆเสร็จแล้วก็จะเอามาอุ่นกินในแต่ละวันนะคะ มันก็สะดวกดี อย่างที่นุ้ยบอกนะคะ วันนี้จะมาทำตำแตงนะคะ แตงบ้านเขาลูกใหญ่มากนะคะ ดูสิ ใหญ่แล้วก็ยาวนะคะ บางทีกินไม่หมดนะคะ ต้องแบ่ง หั่นไว้ครึ่งนึง เอาเก็บไว้กิน นะคะ แล้วก็อีกครึ่งนึงก็เอามาสับทำตำแตงนะคะ ตำแตงนะคะ ก็ไม่มีอะไรมากนะ วันนี้นุ้ยก็ใส่ปกติ กระเทียมนะคะ พริก น้ำตาล ปลาร้านะคะ มะเขือเทศนะคะ มะขามนะคะมะขามเปียกเนาะไม่ได้ทำน้ำมะขามเปียกนะคะก็ใส่มะขามเปียกไปนิดนึงนะคะมะนาว ตำเลยนะคะตำตำตำง่ายมากเนี่ยนะคะก็หั่นหั่นหั่นสับสับสับแตงนะคะ สามีก็จะมาให้กำลังใจเดินไป วนไปวนมาข้างๆนี่นะคะก็ใส่พริกไปก่อนเลยใส่กระเทียมนะคะกระเทียมไม่ใส่เยอะนะคะมันเหม็นมันหืนใส่นิดเดียวแล้วก็ใส่น้ำตาลปี๊บค่ะน้ำตาลปี๊บหรือว่าน้ำตาลมะพร้าวแล้วก็ตำตำตำนะคะ เสร็จแล้วก็ใส่มะเขือเทศนุ้ยชอบกินมะเขือเทศมากนะคะกิน สดๆเนี่ย ก็ไม่ค่อยได้กินสดจะทำกับข้าวเป็นส่วนใหญ่นี่บีบน้ำมะนาวแล้วก็บีบเลมอนนะคะ ให้มันแบบมีกลิ่นหอมนะคะหอมมะนาว แล้วก็ได้น้ำปลาพี่หม่ำมานะคะลองกินครั้งแรกก็ใช้ได้นะคะอร่อยอยู่ทุกคนแล้วก็ผสมกับพี่ไม้ค่ะพี่หม่ำกับพี่ไม้ผสมกัน ใส่แตงลงไปเลยค่ะตำเลย ปรุงรสชาติชอบแบบไหนก็ตำได้เลยนะคะ ตำแตงเนี่ยน้ำมันจะเยอะนะคะกินกับขนมจีนเนี่ยอร่อยมากหรือว่าจะกินกับข้าวเหนียวนะคะ ใส่กุ้งสดลงไปเลยค่ะเอ้ยกุ้งสุกไม่ใช่กุ้งสดเดี๋ยวสิพูดผิดพูดถูก อ่ะคนเลยคนเลยคนเลยนะคะ กุ้งตัวใหญ่มากทุกคนบางทีซื้อถุงแบบใหญ่ๆแช่แข็งมานะคะแล้วก็มาแบ่งใส่ถุงเล็กๆนะคะ กินมื้อนึงก็ประมาณ 4-5 ตัวอะไรประมาณนี้สะดวกดี แคบหมูยี่ห้อนี้นะคะของโคเกอร์อร่อยมากทุกคน เป็นแคบหมูหนังหมูเลยอ่ะไม่มีเนื้อนี่ขนมจีนนะคะเส้นหนุบหนับมาก เนี่ยจับเลยค่ะไม่ต้องจับแบบว่าที่เขาขายนะไม่ต้องให้เหมือนกันเนี่ยเราก็เนี่ยเทใส่กระจาดแล้วก็ ใส่จานกินได้เลย นี่นะคะยี่ห้อนี้ Original นะคะ วันหยุดเนี่ยแหละค่ะหนูชอบกินนะคะส้มตำทำยำอะไรอย่างเงี้ยนะคะกินถึงเวลาก็ ทำกับข้าวใส่ Tupperware ไว้ ถึงเวลาก็เอามาอุ่นนะคะเราก็ใส่ช่อง freeze เอาไว้อย่างเช่นพวก ทำแกงทำพะโล้นะคะ ทำแบบง่ายๆอะเนาะบางทีอยู่ต่างประเทศนะมีอะไรก็กินในนั้นนะคะ ทำอะไรไว้อย่างเช่นต้มยำหรือว่าทำ กับข้าวเยอะๆไว้เนี่ยมันกินติดกัน 4-5 วันมันก็เบื่อทุกคนแต่ก็ต้องกินให้หมด วันหยุดก็กินส้มตำนะคะตามภาษาเนาะ เนี่ยนะคะดูภาพเป็นบรรยากาศไปนะคะ กินหมดเกลี้ยงทุกคนวันนี้ตำค่อนข้างเผ็ดนะคะใส่ทั้งพริกสดแล้วก็พริกแห้งนะคะ ตากผ้าไว้นะคะตากบางทีแดดดีๆเนี่ยนุ้ยชอบตากหมอนตากผ้าห่มนะคะตาก เสื้อผ้าแล้วก็ซื้อชุดมาใหม่นะคะจากโอเนวี่นะได้มาก็ซักแล้วก็ เอามาตากเพราะบางทีไม่อยากปั่นแห้ง มันผ้ามันจะหดอะไรประมาณนี้นุ้ยก็เลยเอามาตากแดด ชุดใหม่ที่ซื้อมาก็ ส่วนใหญ่ซักนะคะ แต่ว่าจะเอามาตากแดดไม่ได้ปั่นในเครื่องอบเนาะ เนี่ยนะคะ ก็เอามาไว้ในห้องน้ำของนุ้ยนะคะ บรรยากาศในห้องที่เป็นห้องน้ำก็จะเป็นแบบนี้นะคะ มองออกไปก็จะเห็นวิวสวน มีอ่างอาบน้ำนะคะ ในห้องของ นุ้ยกับสามีนะ อันนี้เป็น master bedroom เนาะที่เป็นห้องน้ำส่วนตัว ขยะเยอะมากนะคะ เดี๋ยวนุ้ยจะเอาขยะไปทิ้ง อยู่กันสองคนแต่ว่าขยะเยอะนะคะ <laughs> พวกกับข้าวอะไรเงี้ยที่หลังจากที่เราหั่น เปลือกผักเปลือกผลไม้ก็ทิ้งนะคะ ขยะ แต่ถ้าเป็นพวกรีไซเคิลเราก็แยกนะทุกคนเราก็จะเอาพวกรีไซเคิลเนี่ยไปทิ้งแยก คัดแยกขยะไว้เนาะ ที่บ้านนุ้ยนะคะ เขาจะมีแบบรถมาเก็บขยะทุกๆวัน พฤหัสตอนเช้า ใช่เปล่าวะไม่ใช่วันศุกร์เช้า วันพฤหัสเนี่ยก็ต้องเอาขยะนะคะ ไปตั้งไว้บางทีเนี่ย ศุกร์เช้ามาแล้วบางทีมันลืมนะคะ ก็ต้องเอาขยะไปทิ้งตั้งแต่วันพฤหัส ตอนกลางคืน ก็ ต้องเอาขยะเนี่ยไปวางนะคะ ไว้หน้าบ้านเนาะ เนี่ยนะคะ ก็เปลี่ยนถังขยะ หน้าที่ทำความสะอาดบ้านส่วนใหญ่ก็จะเป็นนุ้ยนะคะ ดูดฝุ่นบ้างนะคะ ปัดกวาดเช็ดถูพื้น ประมาณนี้ แต่ว่าเรื่องซักผ้าเนี่ย ซักเกือบทุกวันนะคะ เพราะว่านุ้ยทำงานที่สปาเนาะทำงานนวดแล้วเสื้อผ้าเนี่ย เพื่อความสะอาดนะคะ ถูกสุขลักษณะนุ้ยก็ซักทุกวันหลังเลิกงานมานุ้ยก็ซักผ้า หน้าที่ซักผ้าเนี่ยก็จะส่วนใหญ่จะเป็นหน้าที่นุ้ยนะคะ ก็ซักเอาลงเครื่อง เครื่องนี้นะคะ ซื้อมาใหม่เนาะเพราะว่าตอนที่ซื้อบ้านหลังนี้มาเขามีเครื่องซักผ้าเก่าให้ แต่ว่า ใช้ไปใช้มามันพังเว้ยทุกคนก็ไปถอยเครื่องนี้มาใหม่นะคะ ใช้มาได้สักพักหนึ่งแล้วเนาะ บ้านหลังนี้อยู่ได้ปีกว่าแล้ว ซื้อมาตั้งแต่ปี 2020 นะคะ ซื้อมา 2020 no no ซื้อมาปี 2022 ปีนี้ 2023 เนาะ ก็มีความสุขดีนะคะ ถ้าเทียบกับบ้านที่เท็กซัสก็มีความสุขดีที่รัฐเท็กซัส แต่ว่ามาอยู่ที่บ้านนี้มันพื้นที่กว้างขวางสามีเขาก็ชอบ เพราะว่าเกษียณแล้วก็อยากอยู่แบบ สะดวกสบายนะคะ นี่เป็น protein shake สามี shake ให้กินนะคะ นี่เอาช่วยนุ้ยทำวิดีโอด้วยนะคะ นี่โชว์ถุง <laughs> นุ้ยว่า protein shake รสชาติมันไม่ถูกใจนุ้ยเนาะแต่ว่าสามีบอกว่าอร่อยนะคะ ถูกใจเขานะคะ สามีก็กิน เนี่ย เพราะว่าใส่ almond milk ด้วยนะคะ เป็นนมอัลมอนด์ นุ้ยว่ารสชาติมันไม่ถูกปากเรานะ <laughs> <laughs> อ่ะเสร็จแล้วนะคะก็เอา ครัวซองที่สามีซื้อมานะคะ จะเอามาใส่กล่องแบบนี้นะคะ มันเป็นกล่อง เก็บ ไม่ให้ความเขาเรียกว่าอะไรไม่ให้อากาศมันเข้านะนุ้ยก็เอาโปรตีนมาใส่ให้สามีนะคะ1ถุงเนี่ย ใส่ได้เต็มกล่องนะคะ แต่ก็ยังมีเหลือๆในถุงก็เก็บไว้ในถุงบางส่วนสามีเขาจะใช้ในถุงก่อนนะคะ เนี่ย เทไปเทมาก็หกนะคะ <laughs> หกก็ต้องเช็ดปัดกวาดนะคะ ใส่ไปค่ะ หยุด2วันนะคะจันทร์อังคารเวลาก็ผ่านไปรวดเร็วเพราะว่าวนๆเวียนๆอยู่เนี่ยค่ะทุกคนทำความสะอาดบ้าน กิจกรรมอะไรอย่างเงี้ยนะคะมันแบบ วนๆเวียนๆทำอยู่เหมือนเดิมนะคะวันหยุดแต่ว่าก็ดีค่ะเพราะว่านุ้ยเป็นคนชอบอยู่บ้านติดบ้านนะคะ มีพี่ๆคนไทยนะคะหรือว่าน้องๆคนไทยที่อยู่แถวนี้ชวน ไปนู่นไปนี่นะคะก็ ไม่อยากไปไหนเอาจริงๆทุกคนทำงานมาก็เหนื่อยอยากอยู่บ้านนะคะไม่อยากขับรถออกไปไหนถ้าพูดถึงแล้วเนี่ยถ้าไปก็ไปกับสามีไปซื้อของแล้วก็เข้าบ้านนะคะ ไม่อยากออกไปแบบ ปาร์ตี้อะไรเงี้ยเนาะไม่อยากเขาเรียกว่าอะไรพักผ่อนอยู่บ้านดีกว่าเนาะ สบายๆไม่ได้ว่าหยิ่งหรืออะไรนะทุกคนเขาเรียกว่าไลฟ์สไตล์ของแต่ละคนมันไม่เหมือนกันของนุ้ยก็ชอบอยู่บ้านเนี่ย ทำความสะอาดนะคะเนี่ยก็จัดให้มันเป็นระเบียบนะคะในมุมซ้ายมือก็เป็นพวกอาหารนะวันนี้ปรับเปลี่ยนหน่อยนะคะปรับเปลี่ยนปลั๊กก็เอาเครื่องอบมาไว้ทางซ้ายมือแล้วก็เอาเครื่องอบความดันมาอยู่ตรงกลางนะ ปลั๊กสามีบอกว่าปลั๊กมันพังนะคะ เนี่ยแหละค่ะในห้องครัวนุ้ยจะใช้เวลาส่วนใหญ่อยู่ในครัวนะคะ นี่ก็เป็นรูปตอนแต่งงานที่ไทยนะคะแล้วก็เป็นรูปเดทตอนที่ออกเดทกันแรกๆที่เชียงใหม่เนาะ นี่แหละค่ะชีวิตที่อเมริกาของนุ้ยนะคะไลฟ์สไตล์ง่ายๆสบายๆค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย